Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang yang solat di Masjid Al-Haramain pada waktu zuhur sekalian. Alhamdulillah, mari kita sama-sama bersyukur peluang yang kita diberikan oleh Allah Ta'ala pada hari ini. <clears throat> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง pelajar-pelajar yang baru berdaftar sebagai pelajar Jamiah Jala Islamiyah, Jala Islamic University ataupun Mahallah Islam Jala. อย่างน้อย กิจกรรมที่เรากำลัง ทำร่วมกันณขณะนี้เป็นกิจกรรมที่ผมมั่นใจว่า ในจำนวนมหาวิทยาลัยในประเทศไทย200กว่ามหาวิทยาลัยมีแค่มหาวิทยาลัยเดียวที่มีกิจกรรมนี้ โดยนโยบาย ที่ มีความเป็นจุดแข็ง ที่เราสามารถที่จะตอบงานประกันคุณภาพได้เป็นอย่างดีเพราะ กิจกรรมของการละหมาดร่วมกันในช่วงซุฮรี 5-6 นาทีไม่เกิน10นาทีหรือไม่เกิน15นาทีเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ได้บวกตั้งแต่ความรู้ที่เรียนมาเพื่อที่จะมาใช้ในเวลาอันสั้นๆ 5-10 นาที ความรู้ในการละหมาด ทักษะในการละหมาด และที่สำคัญยิ่งก็คือจิตคติในการละหมาด คงมีคนหลายคนที่ อาศัยการนั่งสมาธิ อาศัยการนั่งทำจิต ให้สบาย เพื่อที่จะเดินเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคที่จะตามมาทีหลัง ตรงนี้เองที่ทำให้เรามีความมั่นใจว่า อัลอิสลามหรือศาสนาที่อัลลอฮฺประทานให้กับเรานั้นเป็นผลผลิตของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการและอัลลอฮ์ออกแบบให้กับเรา คงมีมนุษย์น้อยคนมากที่จะคิดได้ถึงระบบ ที่5นาทีต่อ1เวลา คูณ5เวลา รวมแล้ว25นาที ที่สามารถทำให้เราจะลงความเป็นเรา ที่มีความสัมพันธ์แนวดิ่งกับอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้าง กับมนุษย์ในแนวราบ25นาทีต่อ1วัน ต่อ 1,140 นาทีที่อัลลอฮ์ให้มากับเรา24ชั่วโมงนั้นเป็นการเพียงพอที่จะพาตัวเราไปสู่ รุกนอิหม่านข้อที่1ถึงข้อสุดท้าย แล้วก็ สถาบันการศึกษาระดับสูง หรือมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวในเรื่องนี้ผมคิดว่า ก็คงมีไม่เกิน2มหาลัยหลักๆนะครับมหาลัยของเราหนึ่งโดยนโยบาย แล้วก็มหาลัยที่อยู่ไม่ไกลจากเราที่มีมัสยิดอยู่ข้างในถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียกว่ามัสยิดเรียกว่าศาลาละหมาดก็ตาม แต่ก็โดยนโยบายภายในก็คือจะให้บุคลากรนักศึกษาในมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสมาร่วมละหมาดกันที่มอ.ปัตตานี เพราะนั้นโอกาสที่เราได้ มีในขณะนี้นะครับที่ไม่ต้องขอ ให้มีการทำศาลาละหมาดที่ไม่ต้องขออนุมัติขอเปิดมัสยิด แต่เราสามารถที่จะเดินเข้ามามัสยิดอย่างสง่าผ่าเผย ใครมาเร็วหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นภารกิจการเรียนการสอนหรือการทำงานเนี่ยก็จะได้บุญมากกว่าคนที่มาช้า แล้วใครที่สามารถที่จะอยู่ต่อจนกระทั่งก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถที่จะได้รับซึ่งอานิสงส์ที่เราปฏิบัติใน ภารกิจนี้นะครับ ผมคิดว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรามีความพร้อม ในการเตรียมตัวเอง ที่จะเดินก้าวไปสู่ข้างหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาจะต้องเผชิญนะครับไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ เดินหน้าเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งผมจะขออนุญาตพูดหลังซุฮรีในวันนี้ว่า เหล่านี้ทั้งหมดนี่นะครับ ถ้าหากว่าประชาคมมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ถ้าหากว่าประชาคมของเราซึ่งมีส่วนประกอบหรือองค์ประกอบ ไม่ว่าเราจะมองในมิติใดมองสามเหลี่ยมมองสี่เหลี่ยมมองหกเหลี่ยม อาจจะหมายถึงท่านอธิการลงมาจนถึงนักศึกษา อาจจะมองนักศึกษา แล้วก็มองไปถึงความสัมพันธ์นักศึกษากับครอบครัว วันนี้เรามีนักศึกษากว่า 3,000 คน ลองนึกภาพดูว่าเราก็มีนักศึกษาที่มาจากครอบครัวไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 ครอบครัว ครอบครัวเหล่านี้คือฐานราก ที่จะนำไปสู่การเตรียมพร้อมมุสลิมในประเทศไทยไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ผมจะขอเชิญชวนพวกเราทุกคน ว่าวันนี้เนี่ยการเตรียมตัวเดินหน้าเผชิญหน้ากับการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ ของประชาคมของประชากรของประชาชาติมุสลิมในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความหวังทั้งหมดอยู่ที่เรา ถ้าหากว่าในปี 2558 หรือ 4 ปีข้างหน้าเนี่ย ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเกิดขึ้น ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเกิดขึ้น ประชาคมวัฒนธรรมอาเซียนเกิดขึ้น ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียนเกิดขึ้นเนี่ย ประชาคมมุสลิมประชาชาติมุสลิมในประเทศไทยมีความพร้อมแค่ไหน จากเดิมที่เรามีภารกิจในการที่จะทำให้ บุคคลหรือประชาชนในประเทศไทยอีก60 ล้านคนเข้าใจว่าอะไรคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นของมหาวิทยาลัยไทยณช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อ12 ปีที่แล้วเนี่ยณขณะนั้นมีมหาวิทยาลัยอยู่96มหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่97หลังจากที่เราเปิดทำการสอนมา10 กว่าปีณขณะนี้มีมหาวิทยาลัย200 กว่ามหาวิทยาลัย ถามว่า ภารกิจของเราได้หมดสิ้นแล้วหรือยัง เมื่อมีมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นเท่าตัว ผมว่ายังและผมก็มั่นใจว่าทุกคนที่เลือกมาทำงานที่นี่แล้วก็เลือกมาเรียนที่นี่ก็คงเข้าใจว่ายังท่านจึงบิสมิลลาห์เข้ามาที่นี่ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราในวันนี้จะทำอย่างไร ให้คนอีก60 ล้านคนเข้าใจอิสลาม อย่างน้อยก็คือเข้าใจว่าใครคือผู้สร้างเขา ألست بربكم قالوا بلى شهدنا เป็นคำถามที่ชัดเจนมาก Adakah aku Tuhan kamu? Am I your Lord? แล้วก็บรรดาวิญญาณทั้งหลายตอบว่ายังไงบะลาชะฮิดนะท่านทั้งหลายที่มีความรู้ภาษาอาหรับดีกว่าผมมากๆก็คงจะเข้าใจดีอยู่แล้วว่าการตอบบาลามีน้ำหนักแค่ไหน และวันนั้นเนี่ยคนที่วันนี้คือบุช คนที่วันนี้คืออภิสิทธิ์ คนที่วันนี้คือยิ่งลักษณ์ คนที่วันนี้คือคลินตันคนที่วันนี้คือโอบามาเหล่านั้นทั้งหมดต่างยอมรับอัลลอฮ์บะลาชะฮิดนะ แต่วันนี้ที่เขาไม่เข้าใจอิสลามที่เขาไม่รู้จักอิสลามและเขาปฏิเสธอิสลาม เป็นเพราะเราได้ทำหน้าที่อย่างไม่เพียงพอ หรือไม่ผมตั้งเป็นคำถามกับตัวผมเอง เพราะนั้นประชาคม มหาลัยอิสลามยะลาในวันนี้มีภารกิจ ซึ่งแต่เดิม12 ปีที่เราตั้งมหาลัยขึ้นมาเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือจะทำอย่างไรให้สาขาวิชาทั้ง17สาขาวิชา นำพาอิสลามให้กับคน60ล้านคน แต่อีก4ปีข้างหน้า ปี 2558 เมื่ออาเซียนมีประชากร600ล้านคน300กว่าล้านที่จะเป็นประชากรมุสลิม เราถือว่าประชากรมุสลิมมีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ แม้ว่าเขาจะเป็นมุสลิมที่มีคุณภาพแค่ไหนก็สุดแล้วแต่แต่เขามีชะฮาดะชะฮาดะตัย แต่อีก300กว่าคน300ล้านคนเป็นภารกิจของใคร เพราะฉะนั้น10ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มบิสมิลลาห์เปิดมหาวิทยาลัย ที่ปารามิแต เราอพยพฮิจเราะห์มาที่นี่ วันนี้เราไปฟัตฮุมักกะฮ์ปารามิแตของเรา ภารกิจของเรามากมายวันนี้เรามีชาม วันนี้เรามียามันวันนี้เรามีฮัดรอมอตวันนี้เรามีจีน ซึ่งหมายถึงการเปิดขยายกิ่งก้านสาขาของมหาวิทยาลัยซึ่งหมายถึงภารกิจที่หนักมากขึ้นมันไม่ได้ต่างไปจากความเป็นไปณขณะที่ภารกิจของเราจากเดิม60ล้านคนที่ต้องทำให้เข้าใจอิสลามเนี่ยวันนี้300ล้านกว่าคนครับ ภาษาที่จะเป็นภาษาราชการของอาเซียนคือภาษาอังกฤษ ถ้าแต่เดิมการทำงานได้ว่าในประเทศไทยต้องอาศัยภาษาไทย เราก็ยังพูดไทยไม่ชัด อีก4ปีข้างหน้าภาษาที่จะต้องใช้ในอาเซียนคือภาษาอังกฤษและภาษามลายูคือภาษาที่มีประชากรพูดมากที่สุดเราคงไม่ต้องใช้ภาษามลายูในการสื่อสารเพื่องานได้วะเพราะคนที่พูดภาษามลายูเกินครึ่งเนี่ยพูดภาษาเป็นมุสลิมอยู่แล้ว แต่ ภาษาอังกฤษที่เราสามารถที่จะทะลุทะลวงความเข้าใจของคนที่ยังไม่เข้าใจอิสลามให้เข้าใจอิสลามเนี่ย เราคงจะต้องนับถอยหลังว่าอีก4ปีข้างหน้าเราทุกคนที่เป็นดาอีเป็นดุอาจากมอย.จาก YIU นี่นะครับ สามารถที่จะเอาอิสลามไปวางในหัวใจเขาได้อย่างไร ถ้าหากว่าไม่พร้อมที่จะเรียนภาษาอังกฤษเอาละครับหันหน้าไปทางอินโดจีน พวกเรากี่คนที่สามารถจะใช้ภาษาลาวในการทำงานดาวะในประเทศลาว เรากี่คนมีความสามารถที่จะใช้ภาษาเวียดนามในการทำให้คนเวียดนามอีกกี่สิบล้านคนเข้าใจอิสลาม มีกี่คนที่พร้อมจะเรียนภาษาพม่าเพื่อที่จะให้เราสามารถเปิดประตูดาวะไปสู่พม่า มีกี่คนที่ไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษเพราะถือเป็นภาษาของชาวตะวันตกมีกี่คนที่พร้อมจะเรียนภาษาตะกะล็อกเพื่อนำอิสลามไปสู่ที่มะนิลาเหล่านี้คือภารกิจอันท้าทายนะครับในช่วงเวลาสั้นๆผมขอฝาก ภารกิจอันนี้ให้กับพวกเราทุกคนรวมถึงผมด้วยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าเรารับรู้สิ่งเหล่านี้ เรามีอธิการที่รับการยอมรับในระดับประเทศ เรามีอธิการที่ยอมรับในระดับโลกและมหาวิทยาลัยของเราเป็นสมาชิกของสมาพันธ์มหาวิทยาลัยโลก คงจะเป็นตัวการันตีค่อนข้างชัดเจนว่าระดับของมหาวิทยาลัยอิสลามของยะลาของเราถึงแม้ว่าใครก็แล้วแต่อาจจะมองว่าเรายังไม่ได้ระดับแต่โดยอัตโนมัติของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทำให้เรารู้ว่าเราณขณะนี้นี่มีระดับ ในมาตรฐานของโลกแล้วเรากำลังที่จะตอบคำถามที่อัลลอฮ์ตอบว่าอะลัสตุบิร็อบบิกุมกอลูบะลาชะฮิดนาและผมอยากจะเรียน ท่านทั้งหลายแล้วก็ฝากตัวเองว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในกระบวนการเรียนรู้ในฐานะ ตอลิบุลอิลม์ขอให้คำนึงตลอดเวลาว่า อัลลอฮ์เคยบอกเราให้รู้ว่าวะมาอูทีตุมินัลอิลม์อิลลากอลีลา แม้ว่าวันนี้เราจะเรียนจบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกบางคนได้รองศาสตราจารย์ได้ศาสตราจารย์แต่ในสายตาของอัลลอฮ์แล้วเรามีความรู้ไม่มากถ้าอัลลอฮ์ไม่คงกรุณาปราณีอัลลอฮ์บอกว่าวะมาอูทีตุมินัลอิลม์และ full stop ตรงนั้นนะครับเราทั้งหลายก็เป็นยูฮาละทั้งสิ้น เพราะนั้นในวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะขยับตัวเองเพื่อจะเป็นผู้รู้ที่จะนำพาสารของอิสลามไปสู่ประชาชาติที่ยังเป็นประชาชาติที่ต้องการอะกูลูกอลีฮาซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์